ประกาศขายบ้านหรูเบียร์ The Voice แอบลังเลใจ เบียร์ The Voice ประกาศขายบ้านหรูเพราะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่คอนโดซะส่วนใหญ่สำหรับนักร้องสาวเบียร์ ภัสรนันท์ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังใหญ่ที่ตกแต่งเอาไว้อย่างหรูหราพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าตัดใจขายในราคาไม่แพงแต่หากยังไม่มีใครมาติดต่อซื้อก็จะเก็บเอาไว้ทำงานเองคิดถึงบ้านมากตอนแรกตั้งใจจะขายเพราะอยู่คอนโดแต่เริ่มจะเปลี่ยนใจแล้วอยากเอาไว้ทำงานอะไรสักอย่างละราคาสิบล้านแถวพุทธบูชาให้ถึงเวลาอีกสามเดือนถ้าบ้านหลังนี้ยังไม่ไปไหนงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆอีกทั้งยังชื่นชมด้วยว่าเป็นบ้านที่สวยน่าอยู่มากๆจริงๆค่ะค่ะเรียกว่าเธอนั้นอยากจะขายแต่ก็ยังเสียดายอยู่นะคะและก็ให้เวลาอีกสามเดือนหากบ้านหลังนี้ยังปล่อยไม่ออกเธอก็คงจะเก็บไว้เองต่อค่ะค่ะสำหรับใครที่กำลังจะมองหาบ้านสักหลังนะคะก็สามารถแวะเวียนไปดูได้นะคะอยู่แถวพุทธบูชาและเธอนั้นขายในราคาสิบล้านนะคะเชื่อว่าเป็นบ้านของสาวๆต้องสวยแน่นอนค่ะและบ้านเธอจะสวยขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ